สวัสดีครับนักศึกษากศน.ทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาปฐมนิเทศ นะครับ ปฐมนิเทศนักศึกษากศน.ประจำภาคเรียน ประจำปีการศึกษา 2565 นะครับภาคเรียนที่ 1 โดย นายวันชัยบัวเงินนะครับครูประจำศูนย์การเรียนชุมชนบ้านทมปะขา เรามาดู การเรียนของกศน.นะครับ เป็นการจัดการศึกษาที่เน้น ผู้เรียนด้วยตนเองเป็นหลักนะครับ มีการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำสิ่งที่ได้ ไปศึกษาค้นคว้า แล้วนำมาเสนออภิปราย และสรุปร่วมกันในลักษณะแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ระดับการจัดการศึกษา ก็มีระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย นะครับ ส่วนหลักฐาน ในการรับสมัครนะครับก็มี 1 ใบสมัคร 2 รูปถ่าย 1 นิ้ว 2 รูป หน้าตรงไม่สวมแว่นตา ไม่สวมหมวกไม่สวมเสื้อสีนะครับ 3. สำเนาทะเบียนบ้าน พร้อมตัวจริง 4. สำเนาหนังสือแสดงวุฒิ พร้อมฉบับจริง 5. สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนพร้อมฉบับจริง นะครับ สำหรับระยะเวลาในการรับสมัครภาคเรียนที่ 1รับสมัครเดือนเมษายน เปิดภาคเรียนที่ 16 พฤษภาคม ภาคเรียนที่ 2รับสมัครเดือนตุลาคม เปิดภาคเรียนวันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับ มีการจัดการกระบวนการเรียนการสอนใน ให้นักศึกษา ต้องมาเรียน ให้ครบ 18 ครั้ง สัปดาห์ละ 1 ครั้งมีนักศึกษาต้องมีเวลาจัดการเรียนการสอนไม่น้อยกว่า 80% นะครับ เวลาเรียน แบ่งการเรียนออกเป็น 2 ภาคเรียน ภาคเรียนละ 20 สัปดาห์โดยกำหนดให้ทุกระดับ ต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่า 4 ภาคเรียน หรือ 2 ปี สถานที่รับสมัครนะครับ ก็ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโนนสะอาด หรือกศน.ตำบล หรือศูนย์การเรียนชุมชนประจำตำบลนะครับ การจัดกระบวนการเรียนก็จะมี 1 กิจกรรมการเรียนการสอนของนักศึกษา ต้องมีเวลาไม่น้อยกว่าอย่างน้อย 9 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 2. การเรียนรู้ต่อเนื่องกลต.นะครับ นักศึกษาต้องมีเวลาในการเรียนรู้ด้วยตนเองอย่างน้อย 15 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ หรือวันละ 3 ชั่วโมง 3. ต้องทำโครงงานครับนักศึกษาต้องเรียนรู้ โดยการทำโครงงาน หมวดวิชาละ 1 โครงงาน ในแต่ละภาคเรียนจะต้องมีการรวมกลุ่มประมาณ 5-7 คน เพื่อทำโครงงาน 1 โครงงาน ต่อ 1 หมวดวิชา โดยรวมกันคิดวิเคราะห์ว่าจะทำโครงงาน โดยใดในหมวดใดวิชานั้น วางแผนและลงมือปฏิบัตินำเสนอนะครับ 4. การจัดการเรียนโดยการทำกิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตกพช.นะครับ เป็นกิจกรรมที่เรียนรู้ด้วยกระบวนการควบคุม และเงื่อนไขของการจบหลักสูตรการศึกษานอกโรงเรียนทุกระดับ เป็นกิจกรรมกลุ่มผู้เรียนที่ทำตามความสนใจความถนัด โดยเน้นการนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้จากการศึกษา การเรียนรู้ไปสู่การปฏิบัติที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริง เพื่อพัฒนาตนเองครอบครัวชุมชนสังคม สิ่งแวดล้อมนะครับ มีการปลูกฝัง คุณธรรมจริยธรรม วินัย รักความรับผิดชอบ การอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุขนะครับ กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิต กิจกรรมพัฒนาคุณภาพชีวิตเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นเพื่อให้ผู้เรียนพัฒนาตนเอง ครอบครัว ชุมชน และสังคม เวลาเรียนนะครับ ในแต่ละระดับชั้น ใช้เวลาเรียน 4 ภาคเรียน ยกเว้นกรณีที่มีการเทียบโอนนะครับ ทั้งนี้ผู้เรียนต้องลงทะเบียนเรียนในสถานศึกษาอย่างน้อย 1 ภาคเรียนสำหรับหน่วยกิตนะครับ ใช้เวลา 40 ชั่วโมง มีค่าเท่ากับ 1 หน่วยกิต ก็จะมีตารางนะครับ โครงการหลักสูตร โครงสร้างหลักสูตรการศึกษานอกระบบและการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 นะครับ